มันเป็นรอยรับมีดของคนเมื่อก่อนเนี้ย อาจจะเป็นดาบเป็นอะไรก็ นั่นอย่างเงี้ยที่ตั้งทับ ก่อนที่จะถึงแหล่ง น้ำเค็มแล้ว
เอ๊ะ ครับ แต่เราก็เหมือนน้ำมันลึกเนาะที่เราลอยคอไปถึงตรงนู้นอ่ะ
ตัวล็อก
เก็บของป่าแล้ว
เขามาเคี่ยวเกลืออยู่ที่วังปืน
อืม
แล้วคราวนี้เขาก็มาเฝ้ายามให้
ตรงนี้นะ
ครับมาก็เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่จะมาลาดตระเวนก็คอยเฝ้ายามให้
ไอ้หลอกไอ้ ต่อแล้ววะ
เอาปลาป่องมา
มีครับหลังข้างหลังผมเพียบ
ลืมนึกถึงปลากระป๋องเลยเนาะมาป่า
ถ้านานๆนะ บางก้อนนะครับ
ถ้าฝนไม่ตกเมื่อวานดิ
จิ้มใช่ไหม
เค็มไหมครับ
เค็มสิต้องลองดิ ต้องลองเอง
พอมาชิมหลายรอบแล้ว
จิ้มไม่ชิม
ธรรมดาจะลูกมีมะม่วงมามี
ไม่ได้เดินตาม
ตรงนี้ก็เป็นแนวแร่เกลือยาวไปเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นน้ำเค็มโดยเฉพาะเลยเนี่ย ทางพวกคนเมื่อก่อนเนี่ยนะที่โบราณเนี่ยเขา จะทำที่ต้มริมคลองตรงเนี้ย
หลอกนะ โอ้โห
ลาย
คนละลาย
ไหนของคนละลาย
คนละลาย
ขูดขีดลายทุบลายขูดขีดไปก็มันทับถมมันเป็นเทียบเลย
เลยแล้วเนี่ย ที่ว่า มันเป็นสมุนไพรที่ว่า
รอบ
ดินปลวกมันก็เหมือนดินกระเบื้องนี่เนาะมัน
ครับมันเหนียว
หอมดอกอันนี้เราอยากรู้ว่ามันดอกอะไร ดอกหอมตลอดทางเลยดอกกามปูเรียกดอก
เป็นดอกไม้ป่ากลิ่นหอมมากไง
ทีนี้ฝนมันตกแล้วมันก็เมื่อ3-4 วันมันเพิ่งเริ่มตก
ลูกกับแม่
เป็นรอย
บอกว่า
ปลาร้าดินได้เลยเนี่ยเราดูกระเจียว
พอละพอละ ขอบคุณครับ
เป็นขาตั้งกล้องแบบหนีบมือ
เก้าสี่พันห้า
กล้องใหญ่ซูมใกล้ก็ได้อยู่มั้งใช่ไหม
เก่งตายมันไปเลย เดิน ตรงนี้ เดินเข้าไกลก็ได้
มันเป็นภูมิปัญญาครับ เพราะว่า
น่าจะกินข้าวกินเนื้อกิน
<coughs> สุกทั่วถึงกัน
อ๋อคือฝาหม้อ
เนี่ยเหมือนครับ ชาวบ้านเขาเรียกอม คือมันสุกทั่วถึงกัน แล้วเราก็จะมาชูไก่นะ
หลายชื่อแล้วกัน
มันเป็นผลงานของปอ
แห้งพอดีเลย
นั่นนี่ก็ทำเองในคิดเราขอบคุณ
มันนะ
พอได้นะแต่ว่ามัน คึม
ยังไม่สำรวจจระเข้ไทยแต่ว่าจะกลายเป็นพศ
กินหมูข้าว
นี่มาเข้าอยู่นี่
ครับ
เกลือ อยู่เยอะเนาะดีนะที่เรา
อืม
อยู่เยอะนะ
เดินมาก็ทัน นะเนี่ย
โอ้มันต้องเดินเร็ว เดินไม่ได้หยุดเลยอย่างนั้นนะ
นี่มันไม่มีไอเดียข้างๆมัน
ที่รถจอดเลยนะแล้วเราจะดูหินลับมีดในสมัยโบราณนะครับ
อืม
แล้วก็เราจะมาดู คลองน้ำเค็มที่มันมีแร่เกลือแล้วผลิตน้ำเค็มออกมา
ครับ
ใช่ไหม เป็นเหมือนลำธาร น้ำไหลตลอดปีใช่ไหมแล้วก็เราจะมาดูเกลือที่เป็นแผ่นใช่ไหมฮะตรงนั้นแล้วมาดูกระเบื้องเดินกระเบื้องที่มันเป็นวัดที่มันเป็น เครื่องปั้นดินเผา
อืม
ในสมัยก่อนตั้งแต่ก่อน ประวัติศาสตร์ที่ทาง กรมศิลปากรที่สุโขทัยที่6นะเขา บอกว่ามันก่อนประวัติศาสตร์ใช่ไหม
ระยะทางกี่กิโลครับเนี่ยที่เราเดินมา
ระยะทางตั้งแต่รถจุดรถจอดจริงๆก็8 กิโลครับถึงถ้ำน้ำน้อยอ่ะ
อืม
บางคนก็เดิน10 กว่ากิโลเขาจะออกจากนี่ไป
ครับ
ก็ ชาวบ้านแถวนี้ก็ทำไร่ทำนาทำสวนอะไรกันอย่างนี้ครับ ทำการเกษตร เท่านี้เราเที่ยวมานี่เห็นธรรมชาติมันดีเนาะแล้วก็มันก็อีกอย่างหนึ่งก็การท่องเที่ยวมันก็ทำรายได้ให้แก่ ชาวบ้านด้วยมันเป็นอาชีพเสริมนะ
ของน้ำกินไม่เจอ
เราก็ไม่ได้หวังเต็มที่ว่าจะได้มีรายได้ตรงนี้แต่ว่ามันก็พอมีอาชีพเสริมชาวบ้านก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมา
อืม
ทั้งในฤดูแล้งฤดูฝน